สวัสดีครับกับผมนายจิรภัทร หลีเสาะรหัสนิติ 010 ในฐานะทนายความของโจทก์ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ คดีนี้ถือว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนและมีแนวทาง และมีแนวโน้มที่จะชนะคดีสูงมาก เป้าหมายของเราคือการเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท คืนจากลูกหนี้ คือนายสองและผู้ค้ำประกันคือนายหนึ่งโดยเร็วที่สุด นี่คือแนวทางในการดำเนินคดีและคำแนะนำที่ผมจะเสนอต่อขสมก.ผ่านทาง นายรองพลรักงาน 1. การประเมินรูปคดีและจุดแข็งของโจทก์คดีนี้ อยู่ในสถานะที่ได้เปรียบอย่างยิ่งด้วยเหตุผลดังนี้ข้อเท็จจริงชัดเจนเลย การกระทำของนายสองจำเลยที่หนึ่งไม่ใช่แค่การขับรถโดยประมาทธรรมดา แต่เป็นประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เนื่องจากมีพยานคือผู้โดยสารตะโกนตักเตือนแล้ว แต่กลับเร่งความเร็วเพิ่มขึ้น นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะแสดงถึงการขาดความระมัดระวังอย่างถึงที่สุด ความเสียหายชัดเจน เรามีใบเสร็จและหลักฐานการจ่ายเงินที่ชัดเจน2รายการคือ 150,000 บาทจ่ายให้การไฟฟ้า และ 50,000 บาทค่าซ่อมรถของกรมขนส่งมวลชนกรุงเทพรวมเป็นเงิน 200,000 บาท ผู้ค้ำประกันชั้นดี สัญญาค้ำประกันของนายหนึ่งจำเลยที่สองระบุข้อความสำคัญที่สุดคือยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมวงเงินสมบูรณ์ความเสียหายทั้งหมด 200,000 บาทอยู่ภายในวงเงินค้ำประกัน 200,000 บาทพอดีทำให้เราสามารถเรียกเงินได้เต็มจำนวนจากผู้ค้ำประกัน 2. การกำหนดตัวจำเลยและฐานความผิดเราจะฟ้องจำเลย2คนในคดีเดียวกันเพื่อให้รับผิดร่วมกันหรือแทนกันจำเลยที่1คือนายสองมกราลูกจ้างหรือผู้ทำการละเมิดฐานความผิดละเมิดและผิดสัญญาจ้างแรงงานหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ละเมิดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อบุคคลอื่น 2ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 426 สิทธิไล่เบี้ย สิทธิไล่เบี้ย ของนายจ้าง กรมขนส่งมวลชน กรุงเทพ นายจ้างได้มีการใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่การไฟฟ้านครหลวงแล้ว บุคคลภายนอก คือเป็นบุคคลภายนอก ไปเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาทจึงมีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยเอาคืนจากนายสองคือลูกจ้างได้เต็มจำนวน จำเลยที่สองคือนายหนึ่งมกราซึ่งเป็นบิดาหรือผู้ค้ำประกัน ฐานความผิด ผิดสัญญาค้ำประกันหลักกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 680 สัญญาค้ำประกัน สัญญาที่นายหนึ่งตกลงว่าจะชำระหนี้ หากนายสองไม่ชำระ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 682 และมาตรา 691 สถานะของลูกหนี้ร่วมนี่คือไพ่ตายของเรา โดยปกติผู้ค้ำประกันมีสิทธิ์เกี่ยง ตามมาตรา 688 และมาตรา 689 ว่าให้กรมขนส่งมวลชนกรุงเทพไปฟ้องนายสองก่อน หรือไปยึดทรัพย์ของนายสองก่อนแต่การที่นายหนึ่งตกลงยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ถือเป็นการสละสิทธิ์เกี่ยงทั้งปวง ผลคือกรมขนส่งมวลชนกรุงเทพไม่จำเป็นต้องไปไล่เบี้ยกับนายสองก่อนเรามีสิทธิ์เลือกที่จะฟ้องนายหนึ่ง ผู้เป็นพ่อให้ชำระหนี้ 200,000 บาทได้ทันที 3. ขั้นตอนและ ยุทธศาสตร์การดำเนินคดีคดีนี้เป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ตามสัญญาจ้างแรงงาน เพราะ การค้ำประกันเกิดขึ้นเนื่องจากการจ้างแรงงานดังนั้นจึงอยู่ในอำนาจของศาลแรงงานซึ่งมีกระบวนการที่รวดเร็วกว่าศาลแพ่ง ขั้นตอนที่ 1 หนังสือบอกกล่าวทวงถาม เราจะส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ไปยังนายสองและนายหนึ่ง เนื้อหาโดยสรุปเหตุการณ์ความเสียหายและแจ้งให้ทั้งสองร่วมกันหรือแทนกันชำระหนี้ 200,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยภายใน 15 หรือ 30 วัน วัตถุประสงค์เป็นการเปิดโอกาสให้เจรจา เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายและเป็นหลักฐานในชั้นศาลว่าเราได้ทวงถามแล้วแต่พวกเขาเพิกเฉย หากไม่ชำระภายในกำหนด ถือว่าผิดนัดซึ่งเรามีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยผิดนัด นับแต่วันนั้น ขั้นที่ 2 การเตรียมฟ้องคดี หากครบกำหนดตามหนังสือบอกกล่าวแล้วยังเงียบเฉย เราจะยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานทันที เขตอำนาจศาลแรงงานกลาง เนื่องจากมูลคดีเกิดในกรุงเทพมหานคร และกรมขนส่งมวลชน มีที่ทำการในกรุงเทพ คำฟ้อง บรรยายสถานการณ์โจทก์และจำเลยทั้งสอง ข้อเท็จจริงแห่งคดีเน้นย้ำความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ความเสียหายที่เกิดขึ้น 150,000 บวกกับ 50,000 เท่ากับ 200,000 บาท แนบหลักฐานและสัญญาจ้าง สัญญาค้ำประกัน ใบเสร็จค่าซ่อม ใบเสร็จที่จ่ายให้การไฟฟ้า ขั้นตอนที่ 3 การพิจารณาคำขอท้ายฟ้อง ในชั้นศาลเรามีแนวทางที่ชัดเจนมาก เน้นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เราจะยืนยันว่า พฤติกรรมของนายสองร้ายแรงมาก ศาลจึงไม่ควรใช้ดุลพินิจลดค่าเสียหายให้ ซึ่งปกติศาลแรงงานอาจลดให้หากเป็นความประมาทเล็กน้อย เน้นสถานะลูกหนี้ร่วมเราจะชี้ให้เห็นว่า นายหนึ่ง จำเลยที่สองสละสิทธิต่อสู้ในฐานะผู้ค้ำประกัน ศาลจึงสามารถพิพากษาให้เขารับผิดได้เต็มจำนวน 200,000 บาท คำขอท้ายฟ้อง สิ่งที่เราต้องการจากศาล ขอให้ศาลพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่ง นายสองและจำเลยที่สองนายหนึ่งร่วมกันชำระเงินจำนวน 200,000 บาทแก่โจทก์ ขอให้ชำระดอกเบี้ยในต้นเงินดังกล่าว อัตราร้อยละ 5 ต่อปี หรือตามกฎหมายใหม่ นับแต่วันที่กรมขนส่งมวลชนได้จ่ายเงินในวันที่ 30 ธันวา 2548 หรือน้อยกว่านับตัดจากวันฟ้อง ขอให้จำเลยทั้งสองร่วมกันชดใช้ค่าฤชธรรมเนียมและค่าทนายความแก่โจทก์ 4 สรุปคำแนะนำสำหรับกรมขนส่งมวลชน จดหมายทวงถามก่อนหากไม่จ่าย ให้ฟ้องทั้งคู่ทันที และในทางปฏิบัติ ให้เน้นการบังคับคดีไปที่ผู้ค้ำประกัน คือนายหนึ่ง ซึ่งมีสถานะเป็นลูกหนี้ร่วม แนวทางที่รัดกุมที่สุด เพราะแม้ว่านายสองซึ่งเป็นคนกระทำละเมิดในครั้งนี้อาจไม่มีทรัพย์สินให้ยึด แต่เราสามารถบังคับคดีเอากับทรัพย์สินของนายหนึ่งซึ่งเป็นบิดาของนายสองได้ทันทีที่ชนะคดีโดยไม่ต้องเสียเวลาไปสืบ ทรัพย์ของนายสองก่อน ขอบคุณครับ